วิดีโอ present คร่าวๆครับ บ้าน 88 ตารางวาหนองจ๊อม ใกล้สี่แยกหนองจ๊อม 88 ตารางวา ขายอยู่5ล้าน2 88 วา มีพื้นที่ด้านข้างมุมนี้จะเหลือค่อนข้างเยอะมากครับ มุมนี้ ที่ดินเหลือเยอะมากๆเลย ตรงนี้นะครับเป็นทางเข้าห้องครัวของตัวบ้านครับ ตัวบ้านจะใส่กระจกที่ค่อนข้างทึบแสงแดดนะครับ ใส่แบบตัวกัน UV ไว้แบบสีเข้มๆเลย อันนี้หลังบ้านมีแทงน้ำปั๊มน้ำ ปูกระเบื้องให้เรียบร้อย นะครับ แทงน้ำปั๊มน้ำปูกระเบื้องรอบบ้าน ฝั่งนี้ก็ปูกระเบื้องละ อันนี้ส่วนหน้าบ้านครับ มีสนามหญ้าเรียบร้อย นี่ครับ ตอนนี้ยังไม่มีไฟฟ้า ไฟฟ้ายังไม่เข้าอาจจะมืดตึ๊บนิดนึงนะครับ อันนี้ตัวส่วน living ของบ้าน เดินไปทางนี้จืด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 เป็นทางเดิน บันไดอยู่ตรงนี้ ห้องน้ำ อันนั้นห้องน้ำ อันนี้ห้องนอน จะทำเป็น multifunction อะไรก็ได้ มีห้องน้ำในตัวด้วย ห้องน้ำในตัว ไปมาทางขวาครับ อันนี้เป็นห้องครัว ห้องครัวขนาดใหญ่ ใหญ่ใช้ได้ครับ ห้องครัวนี้ ห้องครัวแล้วทางออกด้านข้างเมื่อกี้ นะครับ อันนี้มีช่อง ไว้ส่ง เพราะว่าห้องนี้นี่ก็ตั้งใจทำเป็น dining room ห้องกินข้าว ลงไปหนึ่ง step นี่ตัวบันไดขึ้นชั้น2ลักษณะนี้ อันนี้เป็นห้องนอนฝั่งหน้าบ้านครับ ห้องนอนนี้จะมีห้องน้ำในตัว หน้าบ้านหันหน้าไปทางทิศใต้ ห้องน้ำไปทางด้านนี้ครับ ห้องน้ำจึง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  ตอนนี้ไฟไม่มีครับก็มืดนิดนึง อันนี้เป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งครับ ที่หันหน้าอยู่ฝั่งหน้าบ้านเหมือนกันหันหน้าทิศใต้ อันนี้ไม่มีห้องน้ำนะครับ ห้องนี้ โถง living ครับ มีห้องน้ำใช้ sharing ตรงนี้แชร์ห้องน้ำนี้แชร์ตรงนี้ส่วนกลางและห้องนอนนี้ก็ใช้ห้องน้ำเมื่อกี้เหมือนกัน อันนี้ห้องด้านหลังของบ้านครับ กว้างเหมือนกันนะครับเนี่ยไม่ใช่เล็ก และห้องสุดท้ายข้างบนไปห้องนี้ครับ ห้องนี้มีห้องน้ำในตัว อ๋ออยากดูขนาดห้องน้ำเหรอครับแป๊บนึงนะครับ ขนาดห้องน้ำประมาณนี้ครับ กว้างประมาณ 1.6 ยาวประมาณ 2.6 ครับ